ลมกำลังดีพี่น้อง ทดสอบว่าวไอ้สนองกลางคืนน้ำกัน กลางเว้นบ่มีลม ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้หูสู้คนครับมื้อนี้พบกับบ่าวเดนะครับอีสานคนไกลบ้านคือเก่าพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวเดนะครับสิมาเฮ็ดว่าวนะครับผมเป็นว่าวอีลุ่มนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ บ่าวเดสิเฮ็ดเป็นว่าวแฝดนะครับแต่ว่าว่าวตัวนี้นะครับบ่าวเดสิเฮ็ดให้ยูทูบเบอร์นะครับชื่อดังนะครับของจังหวัดอุดรนะครับผม คนนั้นก็คือ อ้ายสนองนะครับสนองวรรณสานะครับผมช่อง YouTube สนองวรรณสานะครับผม บ่าวเดก็เป็นเกียรตินะครับมีโอกาสได้เฮ็ดว่าวให้อ้ายแล้วเฮ็ดแล้วบ่าวเดก็สิได้ทดสอบนะครับผมเฮ็ดดีๆนะครับทดสอบดีๆให้ขึ้นดีๆนะครับแล้วก็ส่งไปยังภาคกลางนะครับของประเทศเกาหลีใต้นะพี่น้องเนาะบ่าวเดอยู่ภาคใต้นะครับผมอ้ายสนองอยู่ภาคภาคกลางเนาะพี่น้องเนาะให้อ้ายเราเอาไปสืบสานนะครับประเพณีอีสานเนาะพี่น้องทางภาคกลางของเกาหลีใต้เนาะพี่น้องเนาะไปเอาไปเฮ็ดกันเลยพี่น้องครับ
อีกบ่พอ
สลองเตาไม้นะครับผมเฮ็ดว่าวไปนำเนาะพี่น้อง ว่าวตัวนี้เป็นว่าวอีหลุมครับผมเฮ็ดให้
เขามาซีเนาะ
อ้ายไส้นะครับผม พี่สนองวรรณสานะครับผม ช่อง YouTube นะครับสนองวรรณสาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถเข้าไป ติดตามไอ้ไส้เราได้เด้อครับผม
บ่าวเดเพิ่นกำลัง นั่งเหลาวาวอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ว่าสิเฮ็ดวาวไปให้พี่สนองวรรณสานะคะเนาะอ้ายสนองวรรณสานะคะ ยูทูบเบอร์คนอุดรเนาะค่ะเนาะหลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ สนองวรรณสาเด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้บ่าวเดก็มัดเรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราเสร็จนะครับบ่าวเดก็มัดเรียบร้อยนะครับผม ชมได้ครับผมสวยงามครับพี่น้อง คือโตก่อนเลยครับผม แต่ว่าตัวนี้สิใหญ่กว่าจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวเรามัดรอนะครับ ติดเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องครับไปติดกันเลยครับผมพี่น้องอันนี้เป็นกระสอบดินสตรอเบอรี่นะครับผมบ่าวเดได้ได้ไปเอามานะครับผม จากเห่านะครับเถ่าแก่นะครับผม เป็นสีเดียวกันครับกับโตก่อนพี่น้อง นี่ครับ แบบเดียวกันเลยครับผม บ่าวเดซิเป็นวาวแฝดนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นของ ไอ้สนองนะครับ ไอ้สนองวรรณสานะครับผม เป็นโค้งสีดำเนาะพี่น้องบ่าวเดกอะ ถ้าโค้งสีดำเพื่อกันมอดกันเอียงนะครับผมกันปัวกันมอดเนาะ ก็สีใส่สีเดียวกันครับเป็นแฝดครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่าวเดก็สิได้ตัดนะครับผม ตัดออกมาแล้วสิประมาณนี้พี่น้อง ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับวาวพี่สนองนะครับผม ยางงามครับพี่น้องครับ แบบบ่มีหางเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเดชที่ได้ทดสอบนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม มือนี้ลมบ่มีครับน่าจะเป็นมือหลังเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่น้องพี่น้องเนาะ แต่ว่า ตัวแรกเนี่ย เป็นของบ่าวเดชครับผมขึ้นดีครับตัวนี้ เป็นว่าวแฝดนะครับผมคือกันบ่พี่น้อง อันนี้ของบ่าวเดครับนี่ของพี่สนองนะครับใหม่ๆเลยครับเฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดมีลมนะครับสิได้ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม น่าจะบ่มีปัญหาดอกพี่น้องนะ น่าจะขึ้นนะครับผมสิขึ้นดีขึ้นบ่ดีเท่านั้นนะพี่น้องรอทดสอบนะครับตัวบนเป็นของ ไอ้สนองวรรณสานะครับผมส่วนตัวล่างเป็นของบ่าวเดนะครับผม เป็นว่าวแฝดพี่น้องว่าวแฝดนะครับขนาด ของพี่สนองสีใหญ่กว่านิดนึงนะครับผม รอทดสอบครับพี่น้องสวยงามครับผม สีสันสุดยอดเลย รอชมครับพี่น้อง ตัวนี้เป็น ว่าวของ ไอ้สนองนะครับผม เอามาชมกันพี่น้องว่าสิขึ้นบ่นะครับผมเดี๋ยวถ่าล่มครับ สามสอง เอ้ย โอ้ลมบ่ดี ไปสามสองไป ครับพี่น้องหลังจากที่บ่าวเดนะครับ ไปทดสอบวาล์วนะครับไอ้สนองมานะครับก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะครับบ่าวเดก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เนาะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับรับชมเนาะครับผมก็ฝากช่องไอ้สนองนำด้วยครับผม สนองวรรณสานะครับช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากช่อง บ่าวเดนะครับอีสานคนไกลบ้านนะครับผม ครับพี่น้องหลังจากนี้นะครับบ่าวเดก็สิได้แพ็คนะครับส่งไปให้ ไอ้สนองเนาะพี่น้องเนาะทางภาคกลางของเกาหลีใต้นะครับผมคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องนะครับเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ